วันนี้ถนัดกินบุฟเฟ่จะพาทุกคนไปทานร้านอเตี๋ยวบุฟเฟ่แถวหน้าศาลเมืองชลบุรีนะ มาถึงร้านจ่ายตังค์แปดสิบบาท เลือกเส้นแล้วก็เลือกน้ำซุป อันนี้เป็นหน้าตาตัวอย่างที่ผมสั่งสั่งได้ทีละชามนะทุกคน อันนี้เป็นเกี๊ยวหมู เราก็ตักเครื่องใส่ตามใจชอบเลย ลูกชิ้นแคะก็มี ลูกชิ้นหมู ปลาเส้นลูกชิ้นปลา หอมอร่อย เต้าหู้หมูเต้าหู้ปลา ลูกชิ้นไก่ ไก่ฉีก น่องไก่ สำหรับใครที่ทานหมด อยากได้เส้นกับน้ำซุปใหม่ ก็เอาชามเดิมไปสั่งให้แม่ค้าเลือกให้ทำเส้นให้ แล้วก็เลือกน้ำซุป อันนี้เอ็นไก่อร่อยมากแนะนำเลย จากนั้นเครื่องปรุงก็อยู่ที่โต๊ะรวมนะทุกคนปรุงเสร็จ ได้ตามใจชอบเลย น้ำแข็งกับแก้วก็บริการตัวเอง ส่วนนี้เป็นราคาน้ำเปล่าน้ำอัดลมนะทุกคน